สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำเต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือมาฝากกันค่ะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่รับรองว่าทำออกมาแล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีเต้าหู้ไข่ แป้งทอดกรอบ กระเทียม เดี๋ยวเราจะนำไปเจียวนะคะ พริกจินดาแดง พริกจินดาเขียว ผงปรุงรส แครอท ซอสหอยนางรม ต้นหอมซอย น้ำปลา เกลือ น้ำตาล เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้กันก่อนนะคะ หั่นออกมาให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยนะคะ แล้วพอหั่นเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะวางลงในชามแป้งทอดกรอบค่ะ และพอเราหั่นเต้าหู้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาหั่นพริกกันค่ะ พริกมากน้อยสามารถหั่นได้ตามชอบเลยนะคะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะนำเต้าหู้ไข่ที่เราได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ให้ทุกส่วนของตัวเต้าหู้ไข่นะคะ ติดไปด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ และพอแป้งทอดกรอบกับตัวเต้าหู้ไข่เขาติดตัวกันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำไปทอดกันค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็นำเต้าหู้ไข่ลงไปทอดได้เลยค่ะ เราจะทอดจนกว่าตัวเต้าหู้ไข่เขาจะเหลืองกรอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวเต้าหู้ไข่เขาก็เหลืองกรอบแบบนี้แล้ว ก็สามารถนำขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเราจะมาเจียวกระเทียมกันค่ะ เราจะเจียวกระเทียมจนเหลืองทองเลยนะคะ พอส่วนประกอบทุกอย่างของเราครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไป เราจะผัดหมูสับให้สุกเลยนะคะ และพอเราผัดหมูสับจนหมูสับของเราสุกดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมา เราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ ผัดต่อนะคะ ผัดให้หมูสับแล้วก็แครอทสุกเลยค่ะ และพอเราผัดมาสักพักตัวหมูสับและแครอทของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เต้าหู้ไข่ที่เราได้ทอดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำตาล ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ เกลือ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลา แล้วก็พริกจินดาที่เราได้หั่นไว้ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ และตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจัดเสิร์ฟเราจะโรยกระเทียมเจียวลงไป ปริมาณมากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เป็นเมนูที่ทำทานที่บ้านหรือทำขายก็รับรองว่ารสชาติอร่อยถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ เป็นเมนูที่ทำตามได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงส่วนผสมไม่เยอะ สามารถทำขายได้ทุกมื้อเลย ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อเย็นนะคะ ลองนำไปทำขายดู รับรองว่าขายดีมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ